ถั่วงอกลงนะคะกุยช่ายลงค่ะ ทอดค่ะ กรอบๆเลยค่ะ
Clear River
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้นะคะ เคียวจะทำหอยทอดค่ะ พอดีมีหอยแมลงภู่แห้ง หอยทอด หอยแมลงภู่แห้งทอดนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ก็มีนะคะ หอยแมลงภู่ค่ะ กับแป้งนะคะ ไข่ไก่ค่ะ ถั่วงอกค่ะ ต้นกุ้ยช่ายค่ะ แป้งนะคะ ก็มี แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งท้าว สามแป้งนะคะ แล้วก็พริกไทย น้ำมันหอย ซอสฝาเขียวค่ะ เหยาะลงไปในนี้นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ ผงชูรสด้วยค่ะ ตั้งกระทะเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ หอยทอดกับแป้งลงเลยค่ะ แป้งสูตรนี้นะคะ แป้งท้าว แป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งมัน แป้งมันค่ะ กรอบค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ร่อนไม่ไม่ติดกระทะด้วย นี่ เหลืองมาก แล้วเดี๋ยวพอสุกแล้วก็ใส่ เอ่อต้นกุ้ยช่ายกับเอ่อ ถั่วงอกค่ะ นะคะ เหลืองกรอบเลยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะก็ใส่ต้นกุ้ยช่ายกับถั่วงอกค่ะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไข่นะคะหนึ่งฟองค่ะ เมื่อกี้นี้ลืมค่ะ ใส่ใหม่ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ตลบ ตลบเลย ตลบแล้วก็ย่างไปเรื่อยๆ จนกว่าถั่วงอกจะถั่วงอกจะสุกค่ะ ถั่วงอกลงนะคะกุยช่ายลงค่ะ ผัดสลบสลบแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ แล้วนะคะ หอยทอดค่ะ กรอบๆเลยค่ะ เพื่อนลองไปทำกินกันดูนะคะ ใช้หอยแมลงภู่แห้งค่ะ ก่อนจะทอดก็เอาไปแช่น้ำแล้วก็ล้างให้สะอาดก่อนค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย